สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
ตั้งตัวฮะ ฮะครับกับผม วันนี้ ป๊าป๊ากับชมพูนะครับ แล้วก็มาม้ามากินร้านอาหารที่ตั้งตัวฮะ ชมพู เขาบอกว่า ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าร้าน หมีถือเป็นสัตว์เลี้ยงเราไหม
รู้สึกเลยว่าคือตุ๊กตา
โอเคงั้นเราเข้าได้ลูกไป โอ้ยมีเครื่องเล่นเล็กๆด้วยนะเนี่ย นี่ครับบรรยากาศในร้านตั้งตัวฮะนะครับชื่อดีมาก ไปดูซิว่าเรามีอะไรกินกันบ้าง
ป๊า ป๊า
เอาแล้วเล่นซะแล้ว มาดูเมนูกันครับผม <coughs> นี่มีข้าวด้วยมีเป็นกับข้าวด้วย เห็นไหม มีหมูกรอบ งั้นเดี๋ยวเราสั่งกันก่อนแล้วเดี๋ยวดูซิว่าเรามีอะไรกินบ้างโอ้ยมีของหวานด้วย นี่ครับอ่านไม่ค่อยออกแต่ว่าสั่งกันแบบเต็มเหนียว นี่มีไข่ตุ๋น ข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือ ไข่ข้นไข่ดาวเกาเหลาต้มยำบะช่อ นี่ครับ ส่งตรงไหนเอ่ย ส่งตรงนี้นะครับผม โต๊ะ ที่นี่มีอะไรให้บ้างครับนี่มาดูเลยนี่ มีผักสดฟรีเห็นไหมครับ มีน้ำดื่มฟรี แล้วก็ นี่ น้ำพริกน้ำจิ้มแจ่ว น้ำปลาพริกนี่มีข้าวด้วยข้าวตักได้เลย และนี่ครับน้ำซุปตักฟรี น้ำซุปตักฟรีครับผม ฟรีก็ตักเลยสิครับ ใส่พริกไทยหน่อย ถ้วยนี้ไม่ใส่เผื่อชมพูกิน ไป มาตักกันครับเด็กๆ นี่ตักผักจาน ชุบ เอาละครับ นี่ ตักมาเตรียมรอไว้แล้วรอข้าว ระหว่างรอข้าวชมพูก็ ทำอะไร วาดรูปอีกแล้วโอ้โหคนนี้ ขนตายาวอีกแล้วขนตายาวเฟื้อยเลยเนี่ย
นี่โต๊ะ
ฮะ
นี่โต๊ะ
อ๋อนี่โต๊ะอ๋อโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ที่ไอ้โต๊ะอันเนี้ยคืออันเนี้ย อันเนี้ยคืออะไรรู้ไหม ป้ามองอันเนี้ย
คืออะไร
คืออันเนี้ย
โต๊ะไง มาแล้วฮะ ตั้งตัวฮะมาแล้วฮะ นี่ หมูพริกเกลือ ไข่ดาว หมูพริกเกลือไข่ข้น
แล้วก็ชมพูย่างพูย่าง
ชามแบ่งชามช้อนส้อมด้วยกุ้ง ช้อนส้อม
นั่งดีๆลูกชมพู
ชมพูชมพูไข่ตุ๋น
เดี๋ยวแบ่งข้าวปลาไป กินไก่เปล่า กินไก่หรือกินไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นนี่ครับไข่ตุ๋น เอ้ามาม่าชิมแล้วรีวิวซิสาขานี้เป็นยังไง เราไปกินสาขาสายสองมาแล้วนะ
สายสองเราไม่ได้รีวิว
อะไรนะ
ไปกินสายสองแล้วแต่เราไม่ได้รีวิว
อ๋อ ชึบ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ ชมพูมาแล้วลูกของหนูมาแล้ว
ป๊าป๊าเปิดอันนี้ให้ผู้ชมก่อนไม่ได้
เปิดให้ผู้ชมดู1 2 3ชึบ ที่ชมพูวาดนี่เอง อันนี้เก็บไว้กินเล่นเหรอ อ๋อ นิสัยเหมือนป้าเลยจะต้องแบบเก็บเอาไว้กินเล่นอย่างเดียวไม่กินกับข้าว นี่ป้าเบิ้ลเลยเนี่ย1 2 3ป้าคนเดียวเนี่ยเบิ้ลเลยอะ ไปไหนลูก ไปไหน ก็บอกสิลูก อ้าวน้ำ อ่ะนี่ครับ จบการรีวิวร้าน ตั้งตัวฮะนะครับสำหรับสาขานี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ ชมพูบ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย